สวัสดีครับคนดูครับ วันนี้ผมจะกินมาม่าตัวนี้นะ มันเป็นมาม่าเกาหลีนะครับ มาม่าตัวนี้เขาบอกว่ามาม่าตัวนี้คือมันเผ็ดมากเลย แล้วคืออีกอย่างหนึ่งส่วนตัวผมไม่เคยกินนะฮะเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดอยู่แล้วนะฮะกินคนที่เป็นคนที่กินเผ็ดน้อยมากนะ แต่วันนี้ผมจะลองกินดูนะ พี่ผมคนหนึ่งเขาเป็นคนกินเผ็ดมาก ผมรู้นิสัยการกินผมเลยเป็นคนกินเผ็ด บางทีแม่งเผลอๆไม่เผ็ดไม่อยากไม่กิน ถ้าเลือกเขาเคยบอกว่าถ้าเลือกที่จะกินเผ็ด เอ้ยถ้าเลือกที่จะกินไม่เผ็ดไม่กินดีกว่า เออพูดอย่างนี้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวจะมาลองดูตัวนี้กันเห็นเขารีวิวกันเยอะแล้วแหละแต่ผมอยากลองดูบ้างไงเออแต่ผมเป็นคนต้องบอกก่อนนะผมกินคนกินเผ็ดไม่เยอะนะแต่วันนี้จะเหงื่อแตกหรือว่าจะแบบว่าหน้าแดงไงเนี่ย เดี๋ยวจะลงแบบนี้เลยจะได้รู้กันเลยว่าไม่ได้เฟกว่าเผ็ดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ นี่ตัวนี้นะแต่ถ้าวันนี้ถ้ามันเผ็ดมากก็เอาลาดเอาเดี๋ยวโดดน้ำเลยโดดน้ำเลย เห็นแล้วก็ซีดนะ ต้มน้ำกันดีกว่า กดเลย อ่า อ่าโอเคนะครับในระหว่างนั้นเราก็ลองมา ดูภายในครับว่ามันมีอะไร มันมันมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ใช้ได้ ผงอะไรไปเนี่ยอ่ะอันนี้เราก็ควรจะต้องเก็บไว้ก่อนเนาะใช่ไหมเพราะเรากินแห้งเดี๋ยวพอมาปุ๊บเราใส่ยับเลยเฮ้ยไม่มีส้อมมาให้ด้วยเหรอหรือมีวะ เฮ้ยแปลกเว้ยผมก็อยู่ข้างล่าง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปรอน้ำเดือดกัน งามงาม โอ้โหเพลิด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  โอ้โห ร้อนร้อน เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย ถ้าทางจะเผ็ดจริงนะครับตัวนี้ยังแบบว่าเออโอเคอุ้ยเดือดแล้วพอพอค้างเลยโอเคครับเดี๋ยวเต็มตัว ใส่กันเลย โอ้โหแม่งเชี่ยเลยแล้ว โอ้ยร้อนด้วย คนดู ตามที่ว่าไว้นะฮะเต็มซอง โอ้โห ควันควัน โอ้ถ้ากินทั้งร้อนๆงี้แล้วแม่งแบบ ร้อนด้วยเผ็ดด้วยผมว่าช็อกนัดเดียวอ่ะคลิปยาวแน่กว่าจะกินหมดอะไรเงี้ย โอ้โห อือหือเอาเอาเอา เอาลองสักนิดนึงนะถือว่าคนยังไม่นี่เลย ผมจะลองคำแรกเลยแล้วกันนะ นี่คนดู อุ้ย ตกใจหมดเลย ขวดน้ำนะครับ <laughs> เฮ้ย ผมก็ว่ามัน มันเผ็ดนะ เฮ้ย แต่มันไม่หวานเลยอ่ะ มันเผ็ดอย่างเดียวเลย มันเผ็ดแล้วแบบเผ็ด เผ็ดเค็มๆอ่ะนะ ลองดู ลองดู โอ้ควันนะดิ สุดยอดนะคนดู ผมว่ามันเป็นมาม่าที่แบบว่า <coughs> ถ้าเป็นหวัดอยู่นี่อาจจะหายหวัดได้เลยอะ เผ็ดก็คือแบบไม่ใช่อย่างเงี้ย นี่มันเผ็ดแล้วค่อยๆเผ็ด เผ็ดแล้วค่อยแบบ เหมือนโควิดเกาะพังผืดแล้วอาการเริ่มแย่ลงอ่ะ เข้าใจไหมครับลูกค้า อย่างนี้เลย อันนี้ก็เริ่มเผ็ดขึ้น เผ็ดขึ้นจนแบบแรกๆมาเหมือนแบบทำให้เราตายใจอ่ะ เริ่มลำบากแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องหน้าแดงไหม แต่ผมคนที่กินเผ็ดแบบ อันนี้ปุ๊บ ตาจะหวานหน้าจะแดง อือหือ ลองดู รสชาติมันนะ เผ็ดก่อนเลย เผ็ดก่อน แล้วก็จะมีเค็มนิดๆ อ่า ส่วนใหญ่เน้นเผ็ดอะ เอาง่ายๆ ขายก็คือขายในที่มันแพง สี่สิบห้า บาทนี่คือขายพริก อุ้ย โลกเปลี่ยน โลกเปลี่ยน โอ้ย บวกกับมาม่ามันร้อนด้วยอ่ะ อืม อยากจะหยิบน้ำอะนะ แต่ผมยังไม่หยิบ ไว้ก่อน รอสุดจะทนก่อน โอ้ยเดินไม่ไหวอ่ะ ใครก็ได้เรียกรถกระเช้าทีดิ มารับไปหน่อย อืม อีกสองสามคำครับคุณดู อีกสองสามคำเท่านั้นนะ โอ้ย อันนี้ผมไม่ได้เมคเลยนะ ผมไม่ได้แกล้งเลย ย้อนไปดูหน้าตอนแรกผมกับตอนนี้เลย ผมรับประกันเลยว่าหน้าผมเปลี่ยน <coughs> จะหมดแล้วคนดู หมดแล้วก็ดู ตอนนี้เหงื่อไหลแล้ว รู้ตัวเองเลย ว่าเหงื่อไหลแล้ว ความเผ็ดเข้าครอบ อู้ โอ้ ถ้ายิ่งอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ย ยิ่งแย่ แต่ผมอยากจะรู้ว่ามันหายเผ็ดเมื่อไหร่ไง อยากจะรู้ว่าแบบเออมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ แต่หน้าผากเนี่ยบอกเลยตอนนี้ไปหมดแล้ว โอ้โห เป็นมาม่าที่แบบว่า หลอกกันให้ตายใจ แล้วก็สร้างความเผ็ดร้อนขึ้นมาทีหลัง อื้อหือ เหงื่อเข้าตา น้ำมูกน้ำมูกไหลมาแล้วคุณดู เหมือนแบบ เหมือนโดนซอมบี้กัดอะแล้วค่อยๆกลายร่างอะเอออย่างนั้นอะเหมือนแบบ อาการค่อยมาเรื่อยๆอะค่อยๆมาค่อยๆออกอะ อย่างนั้นเลย ผมกินน้ำได้ปะกินน้ำเลยได้ไหม ไม่งั้นผมจะกลายร่างอะนะ ดูดิ ไม่ไหวแล้วผมกินน้ำแล้วผมยอม สวรรค์ชัดๆเลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับคนดูบอกไว้ก่อนเลยว่า ใจไม่ถึงอย่ากิน มันเสี่ยง โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเอ่อน้ำแก้วนี้ก็ไม่ไม่น่าจะพอ ไปก่อนบ๊ายบายครับ